นี่เป็นช่อง TikTok ของชาวเกาหลีนะครับ เป็นช่อง TikTok ที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ หรือการหาคอนเทนต์ ต่างๆในเกาหลีเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ถูกถ่ายอยู่ในเกาหลี ซึ่งผู้หญิงคนที่ สักลายสักลายนะครับ คนที่สักลายตามแขนเนี่ย ก็เข้าไปสัมภาษณ์หญิงไทยท่านหนึ่ง ซึ่งหญิงไทยท่านนี้ก็มากับเพื่อนของเธอนะครับ เป็นเพื่อนชาวเกาหลีเป็นเพื่อนชาย คือหญิงเกาหลีคนนี้ก็เข้าไปถามไปสัมภาษณ์หญิงไทยท่านนี้ว่า ระหว่างหนุ่มเกาหลีกับหนุ่มไทยนี้ใครหน้าตาดีกว่ากัน ซึ่งหญิงไทยท่านนี้ก็ตอบ อ ว่าน่าจะพอๆกัน แล้วหญิงไทยท่านนี้ก็ให้เพื่อนเธอตอบ หนุ่มเกาหลีคนนี้ก็รู้สึกว่าจะมั่นหน้านะครับ ก็ตอบว่าแน่นอนว่าต้องเป็นหนุ่มเกาหลีอยู่แล้ว และภายหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลใน TikTok นะครับ ถูกเผยแพร่ใน TikTok ก็ทำให้ คนไทยนี่ก็ไม่พอใจนะครับ เข้าไปถล่มนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ถล่มกันเลยทีเดียว เรียกว่ารถทัวร์ไทยทำงานอีกครั้ง คือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหนุ่มเกาหลีคนนี้คงจะมั่นหน้ามากที่กล้าตอบแบบนี้ บางคอมเมนต์ก็ตอบว่านี่น่าจะเป็นนิสัยของชาวเกาหลีที่ชอบเหยียด ดูถูกคนไทย บางคอมเมนต์ก็ตอบว่าหนุ่มเกาหลีคนนี้ลองมาเปรียบเทียบกับหน้าตาของชายไทยดูบ้าง มาเปรียบแบบมาเปรียบเทียบกันแบบตัวต่อตัวนะครับ บางคอมเมนต์ ก็บอกว่า คงคิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีที่มาบอกว่าตัวเองหน้าตาดีกว่าใครอื่นนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ชนิดที่เรียกว่ามีคำหยาบบ้างนะครับ แต่ ก็ผมก็คงจะไม่ขอพูดถึงตรงนั้น แต่ผมก็สนับสนุนนะครับ สนับสนุนคอมเมนต์ของคนไทยที่เข้าไปต่อว่านะครับ และภายหลังจากนั้นก็จะมีคนเกาหลีเข้ามาตอบโต้นะครับ เข้ามาตอบโต้ คือว่าง่ายคือเข้ามาช่วยเหลือหนุ่มเกาหลีคนนี้แหละ แต่ไปไปมาๆคือคอมเมนต์ของเกาหลีนี่เงียบ คือก็คงจะไม่คิดว่า คนไทยจะพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไปถล่มนะครับ บางคนก็พิมพ์เป็นภาษาเกาหลีเข้าไปถล่ม คือเกาหลีก็เงียบ แล้วก็มีต่างชาตินะครับ เขาก็มาช่วยเหลือคนไทยนะครับ ด้วยการเข้าไปคอมเมนต์ ด้วยการเข้าไปต่อว่านะครับ ถ้ามองในภาพรวมนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมมองในมุมมองของผมนะ ถ้ามองในภาพรวมเนี่ย โอเคแหละ มันก็มีคนที่ดีไม่ดีในเกาหลี คนที่ชอบดูถูกคนเกาหลีก็มี และเกาหลีก็ดูถูกกันเองก็มีนะครับ ก็มีเหมือนกัน แต่การที่ไปดูถูกประเทศคนอื่นไปเหยียดหยามประเทศคนอื่นเนี่ย ก็แน่นอนว่าคนในประเทศเรานั้นก็ต้องไม่พอใจแน่นอนที่ไปดูถูกเหยียดหยามประเทศของเขาคนของเขานะครับ ก็ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ในมุมมองของผมอีกครั้ง คือคนเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ย ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะทำศัลยกรรมหรือพึ่งมีดหมอนะครับ คือบางคนที่เขาก็สวยแบบธรรมชาติก็มีบางคนที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมก็มี แต่ว่าเกาหลีส่วนใหญ่ ผมคิดว่าเขาคงจะ ทำศัลยกรรมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายและผู้หญิง เพราะว่าเขาคงคิดว่าเขานั้นคือ number one แห่งเอเชียหน้าตาดีกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นความสวยความหล่อนี่คือต้องยืนหนึ่ง จะไม่เป็นสองรองใคร คือคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ซึ่งเป็นของคนไทยเนี่ยก็ประมาณว่า คือไม่อยากจะให้ ทำคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์อ่า คล้ายๆว่าเหยียดคนอื่นนะครับคือเขาไม่คือคนไทยเขาไม่ค่อยที่จะยอมรับ เพราะว่ายังไงซะ เรื่องการที่คนเกาหลีเหยียดคนไทยนี่มันก็มีหลายเคสหลายเรื่องนะครับ ดาราหลายท่านนักร้องหลายท่านนี่ก็โดนเกาหลีเหยียดมาแล้วนะครับ และยิ่งตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่ก็คือคนไทยนะครับถูกห้ามเข้าไปในเกาหลีนักท่องเที่ยวโดนตม.กักไว้แล้วก็ส่งกลับโดยไม่มีเหตุผลนี้ก็มี มีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยิ่งยิ่งทำให้คนไทยกับคนเกาหลีนี่ก็ต้องบอกว่า คือในปัจจุบันนี้คือ ไม่กินเส้นกันแหละถ้าพูดกันตรงๆนะครับถ้าพูดกันตรงๆครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มเกาหลีคนหนึ่งนะครับที่บอกว่าตัวเองนั้นหน้าหน้าตาดีกว่าคนไทยนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ถูกโพสต์ลงไปใน TikTok นะครับ